ว้าวว้าวว้าววันนี้แล้วทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น สาวไทยจะปฏิบัติการป้องกันแชมป์ เอ็ม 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 สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun คลิปนี้พวกเราจะมาวิเคราะห์รายตัวเลยทุกคน แมตช์วันนี้นะคะ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนี่วันนี้ซีวีลีกสี่โมงเย็นสาวไทยจะประเดิมสนามแรก เวียดนามพบกับอินโดนีเซีย ซึ่งโค้ชที่เพิ่งได้ไปเป็นโค้ชของอินโดเนี่ยคืออดีตโค้ชทีมชาติของพวกเรานะคะ อย่างโค้ชพี่ชำนาญ จะเกิดอะไรขึ้น เรามาวิเคราะห์ หก ตัวแรกของสาวไทย ว่าจะส่งลงไปดวลกับอินโดเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ย้ำโปรแกรม ซี วี League สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้ง และช่องทางการถ่ายทอดสดที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวันแต่ละแมตช์นะทุกคน ดูได้ที่ไหนติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ มาพวกเรานะคะ เราจะมาวิเคราะห์รายตัวกัน เขาอ่ะน่าจะรู้เราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทีมอินโดที่มีโค้ชพี่นานเนี่ยเป็น head coach คนใหม่อะนะคะ ทีนี้เราลองมารู้เรากันมั่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้แล้วนะคะสองสิงหาคมนะคะหกเจ็ดตื่นเต้นตื่นเต้นเนอะปฏิบัติการป้องกันแชมป์ของสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วทุกคนสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นสาวไทยของพวกเราจะประเดิมแมตช์แรก สนามแรกเวียดนามเนี่ยนะคะกับอินโดนีเซีย นำทีมมาโดยอดีตโค้ชทีมชาติไทยอย่างโค้ชพี่นานชำนาญดอกไม้ งานนี้มันละพะยะค่ะ โค้ชพิยะจะปะทะเดือดกับโค้ชพี่นานไผสิเป็นไผเบิ่งเอาเด้อสู่เด้อ คือตอนนี้อินโดน่าจะวิเคราะห์เกมการแข่งขันสเกลสเกลทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็เตรียมทีมมาอย่างดีแน่นอนสำหรับเย็นนี้ รู้เราเรียบร้อย และแล้วการเจอกันเย็นนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์เป็นการโชว์ศักยภาพของผู้ช่วยโค้ชอย่างโค้ชพี่ชำนาญดอกไม้ แล้วก็เฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างโค้ชพี่ยะณัฐพลศรีสมุทรนาคตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะเห็นไหมทุกคนพี่โจบอกแล้วทีนี้เราลองมารู้เราบ้างนะคะ ทีมชาติไทยนำโดยโค้ชพี่ยะเนี่ยที่คุณลุงสมพรเนี่ยส่งหรือว่าสั่งแฮะ ให้คุมทัพสาวไทยของพวกเราต่อก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง โค้ชก็เหมือนก็เหมือนกับแมตช์ทิ้งทวนทิ้งทวนสำหรับโค้ชพี่ยะอะนะพี่โจว่าทุกคนโค้ชพี่ยะเนี่ยเขาก็จะต้องเหมือนแบบโชว์ศักยภาพ โชว์ฟอร์มของการ coaching ของเขาเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่แน่นอนทุกคนแมตช์ทิ้งทวน ทีนี้พวกเราลองมาเคาะป๊อกๆกันนะคะหกตัวแรกที่เราจะส่งไปวัดกับทีมอินโดนีเซียที่มีอย่างเจเมกาวตีนำทัพมาเนี่ยนะคะ ทีมชาติไทยน่าจะส่งใครลงไปบ้าง พี่โจว่าเราน่าจะส่งหัวเสาก็คือน้องบุมบิมกับน้องเพียวลงไปยันก่อนนะคะ เพราะว่าสองคนนี้นี่บอกได้เลยว่าโอเค โอเคอยู่แล้วนะ ล่าสุดน้องบุ๋มบิ๋มก็ยังได้ เอ็ม วี พี จากถ้วยกอมาด้วย เรียกได้ว่าซ้อมมายาวๆเลยหลังจาก วี เอ็น แอล น้องเพียวก็กำลังฟิตขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากอาการป่วยแล้วก็โชว์ฟอร์มในถ้วยกอได้ดีมากๆ ร่างทองน่าจะจัดเต็มสำหรับแมตช์นี้เนาะทุกคนว่าไหมหรือหรือว่าแฟนๆและ เอฟ ซี คิดว่ายังไงบ้างฮะ บอลเร็ว middle block เราน่าจะส่งกัปตันแนนแล้วก็น้องเตยลงไปอยู่แลนนะคะ แถมเรายังมีน้องไก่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 น่ารัก เสริมทัพบอลสั้นด้วย ล่าสุดโอ้โห น้องไก่นี่โชว์ฟอร์มใน วี เอ็น แอล แมตช์สุดท้ายนี่เล่นได้ดีมากๆเลย เนอะเนอะเนอะกัปตันแนน วี เอ็น แอล ก็ยังดูตันๆอยู่นะคะสำหรับน้องแนน คือน่าจะกดดันในเรื่องของตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบกัปตัน คือหลายๆอย่างแหละนะคะ กัปตันคนใหม่ด้วยอะไรด้วย วี เอ็น แอล ก็เลยเหมือนดู drop ๆไปนิดนึง แมตช์วันนี้แหละพี่โจว่ามงลงกัปตันแนนแน่นอนทุกคนน้องเตยนะคะอาเครอยู่แล้วสำหรับน้องคนนี้ที่ผ่านมาก็ซ้อมกับน้องชมพู่มากขึ้น วันนี้พี่โจเชื่อว่าต้องพริ้วพริ้วไหวดังสายน้ำสิครับรออะไร บีหลังนะพี่โจว่าโค้ชพี่ยาของเราน่าจะส่งน้องควีนบีมผู้ที่มีความแน่นอนที่สุดในการเล่นบีหลังคงเส้นคงวานี่บอลแก้ยกมายังไงสมาธิดีเลิศนิ่งจัดไปหนักๆทุกลูกนะคะสำหรับสาวบีมของเรานะอันนี้ไว้ใจได้และยังไม่หมดแค่นั้นเรายังมีน้องโมเมผู้มุ่งมั่นไหน alert ลงไปเปลี่ยนเมื่อไหร่ใส่เต็มทุกเม็ดอืมบอกได้เลยว่าหนาวแน่นะคะสำหรับอินโดตัวเซตก็ต้องเซตเทพอย่างน้องชมพู่เลยก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้น้องชมพู่น่าจะ up level ขึ้นมาเป็น full body คืนชีพคืนชีพเรียบร้อยทัวร์นาเมนต์นี้พวกเราก็จะต้องได้เห็นบอลสูตรเทพๆบอลไอเดียเก๋ๆสร้างสรรค์สร้างสรรค์ปั้นผู้เล่นเก่งๆปั้นเก่งจากน้องชมพู่แน่นอนครับแถมยังมีตัวเซตดาวรุ่งอย่างน้องนุกนิกนะคะพี่โจเชื่อว่าประสบการณ์ระดับโลกอย่าง วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาจะสามารถพัฒนาศักยภาพของน้องแล้วก็ดึงเอาศักยภาพของน้องนุกนิกเนี่ยขึ้นมาได้อีกนะคะพี่โจเชื่อแบบนั้นนะแล้วน้องก็คิดว่าน้องน่าจะสามารถโชว์มันในทัวร์นาเมนต์นี้ได้อีกเช่นกันอ่ะทุกคนมาถึงลิฟต์ค่ะทุกคนแฟนๆและ เอฟ ซี คิดว่าพี่ยะน่าจะส่งใครลงไปก่อนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ น้องแป้นปิยนุชแป้นน้อยนั่นเองนะคะอันนี้สำหรับพี่โจนะพี่โจว่าก็น่าจะส่งน้องแป้นลงไปก่อนนะนะคะเพราะว่าด้วยความเก๋าแล้วก็คือน้องคือน้องแบมกับน้องแป้นเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนลองสังเกตดีๆนะคะคือโค้ชพิยะเนี่ยเขาจะให้ซ้อมแบบสลับกันลงอยู่แล้วใครเปลี่ยนใครแป้นเปลี่ยนใคร แบมเปลี่ยนใครคือซ้อมมาแบบเนี้ยเข้าออกนะใครสลับสับเปลี่ยนใครอะไรอย่างงี้พี่โจเชื่อว่าตรงนี้น่าจะลงตัวนะคะทีนี้ก็อยู่ที่น้องทั้งสองคนเหมือนกันว่าจะโชว์ศักยภาพจากการฝึกซ้อมหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งถ้วยกอมาเหมือนเป็นแบบซ้อมหนักอ่ะแล้วก็เก็บตัวซ้อมกันมาตลอดจนถึงแมตช์นี้นะคะแมตช์นี้ที่รอคอย สรุปเจ็ดตัวรวมลิฟต์อะนะพี่โจว่านะคะน่าจะเป็นชมพู่เพียวบุ๋มบิ๋มบีมเตยแนนแป้น แล้วแฟนๆและ เอฟ ซี ล่ะคะคิดว่าน่าจะเป็นใครเม้นมาเมาส์เหล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ย้ำกันอีกทีทุกคนสำหรับโปรแกรม ซี วี League สองพันยี่สิบสี่ นะคะทั้งสนามแรกและสนามสองบ้านเราอะนะพร้อมช่องทางการถ่ายทอดสดไม่เหมือนกันนะคะทุกคนแมตช์ไหนเจอใครแล้วถ่ายทอดสดช่องไหนก็จะมีช่องวันสามสิบเอ็ดกับช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะหนึ่งทุ่มวันนี้เลยทุกคนวันนี้บิ๊กแมตช์เฮดโค้ชปะทะผู้ช่วยโค้ช สิบหกนาฬิกาไทยเจอกับอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะหนึ่งทุ่มเวียดนามเจอฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดเช่นกันพรุ่งนี้สามสิงหาคมหกเจ็ดบ่ายสามสาวไทยเจอกับฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะคะหนึ่งทุ่มเวียดนามเจอกับอินโด ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะวันอาทิตย์ที่สี่ สี่โมงเย็นอินโดนีเซียเจอกับฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและคู่หยุดโลกคู่นี้เลยทุกคนหนึ่งทุ่มตรงพบกับสาวไทยปะทะเดือดสาวเหงียนเวียดนามถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เน้นอีกทีค่ะดูปากพี่โจนะคะทุกคน จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไม่ใช่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวเผลอแฟนๆและ เอฟ ซี ล่ะคะเม้นเมาเมามอยกันครับเรามาเคาะคู่ไทยกับเวียดนามกันวันสุดท้ายใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งของสนามแรกที่เวียดนามพี่โจว่าต้องเป็นไทยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนเลี้ยงกาแฟพี่โจมานะ ก็มาดีครับครับ ครับ